สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ เราพามาดูนะครับ สวนที่ ลายล้อมด้วยธรรมชาตินะครับ อยู่แถวแถวเนินเขา เป็นชานเขานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่หุบเขา นะครับ เป็นชานเขา ตรงนี้นะครับเป็นทางสาธารณะนะครับ ซึ่งต่อไปจะเป็นทาง คอนกรีตนะครับกำลังดำเนินเรื่องอยู่นะครับ ทางเส้นนี้นะครับ จะมีบ้านอยู่ข้างในอีกเป็นสิบหลังคาเรือนนะครับ มีสวนอยู่ข้างในนะครับ เป็นสวนทุเรียนสวนของชาวบ้านนะครับ ก็ไม่เปี่ยวครับ ผมไฟฟ้าเข้าถึง นะครับ ไฟฟ้า นะครับ ที่ดินที่ผมจะนำเสนอนะครับ อยู่ฝั่งนี้ เป็นสวนทุเรียน ซึ่งเป็นลูกเนินนะครับ ชานเขา ยี่สิบเอ็ด ไร่นะครับ พิกัดอยู่ที่ทุ่งเพน บ้านตะบกเตี้ยนะครับ ทุ่งเพน แปลงนี้น้ำดีครับผมดินดี มีทุเรียนอยู่ในพื้นที่อยู่ประมาณ สองร้อย ต้น แล้วก็เป็นมะไฟ นะครับ ก็ ในพื้นที่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ต้นไม้ไม่เต็มพื้นที่นะครับ ก็จะเป็นที่ที่เป็นเอ่อที่รก นะครับ ต้อง ต้องมาดูแลนะครับ มาจัดสวนใหม่สวยเลยครับ แปลงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ขายอยู่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นเอกสารนสสามกซึ่งแจ้งทำโฉนดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ได้โฉนดนะครับ แต่แจ้งทำโฉนดไว้แล้วนะครับ ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น ราคาเบาๆครับผม สวนทุเรียนให้ผลผลิตแล้วนะครับ แปลงนี้ก็มีร่องน้ำ น้ำไม่ท่วมครับผม มีร่องน้ำมานะครับ ไฟฟ้าเข้าถึงสวน ภายในสวนนะครับ มี บ้านอยู่ในสวนนะครับ เป็นขนำ อันนี้นะครับ เป็นร่องน้ำ ซึ่งน้ำไม่แห้ง น้ำมีตลอดปีนะครับ ตรงนี้ เป็นคลองเล็กนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของที่นะครับ จะเป็นคลองซึ่งมีฝายนะครับ เราสามารถ ตั้งปั๊มดูดน้ำข้ามมา ใช้ในที่ดินได้นะครับ ถ้าใครมองหาที่ดินธรรมชาตินะครับ ราคาเบาๆ เห็นไหมครับ มันจะมีร่องน้ำ น้ำไหล ตรงนี้น้ำร่องคลองนี้นะครับ มันจะยาว เข้าในที่ดินนะครับ น้ำไม่ขาดมีใช้ตลอดปี อันนี้ก็เป็นทุเรียนในพื้นที่นะครับ ยี่สิบเอ็ดไร่มันก็จะมีที่อ่าที่เป็นที่เปล่าด้วยนะครับ แล้วก็ที่ที่เป็นรกๆด้านนู้นนะครับ ตรงตรงแถว เนินลูกเต่านะครับ หลังเต่าตรงนี้ นี่ก็จะเป็นบ้านนะครับ ติดถนนสาธารณะหน้ากว้างนะครับ น้ำไฟพร้อม หนึ่งไร่เออไม่ใช่ครับ ขอโทษที ยี่สิบเอ็ดไร่นะครับ ไร่ละ สามแสนห้า สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านนี้นิดนึงนะครับ เอกสารสิทธิ์นสสามกนะครับ แจ้งทำโฉนดไว้แล้ว ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะแผ่นกล้องไปให้ดูนะครับ ทางเข้าสวนมา เป็นที่เปล่าเยอะครับ มีมีมีบ้านบ้านนะครับ ในสวน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คลองที่เข้ามาในที่ดินนะครับ น้ำไม่แห้ง คือน้ำดีมากครับ มีคลองใหญ่อีกฝั่งหนึ่งของที่ดิน แต่ดูดน้ำเข้ามาใช้ได้นะครับ แปลงนี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรี ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของที่นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า นะครับ หรือ ศูนย์ หก สอง สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง ที่ครับ สวัสดีครับ